วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับงานพลาสติกนะครับ ทุกคนนะครับ งานพลาสติกนะครับมี เพื่อนๆนะครับ มาถามผมว่า พลาสติกแบบนี้ขายที่ไหนนะครับ ผมจะให้คำตอบด้วยครับ ผมตอบแบบนี้นะครับ ว่าขาย อยู่ไสนะครับ ต้องผู้ขายตกลงกับ ผู้ซื้อนะครับ ผู้ซื้อเขาจะซื้อจักบาทนะครับ ง่ายๆนะครับบ่ยากนะครับ พลาสติกเขามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ ตามจำนวนนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ ที่ผมเคยได้ยินมาผมเคยขายนะครับ ถ้าเขามารับซื้อถึงที่นะครับ ทุกคนนะครับ รับซื้อถึงที่ก็มันอาจจะอยู่ราคาประมาณห้า มหากับหกบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ บ่เกินนี้นะครับไม่เกินนี้ก็ก็แล้วแต่จะตกลงกันนะครับ ตกลงกับผู้ซื้อผู้ขายหรือว่าตกลงกับโรงงานใกล้เคียงเลยราคาจักบาทจักบาท บ่ยากบ่ใช่ปัญหาอย่างนี้เอา ขนไปขายโลดครับ ของน้ำมันนีนะครับ ส่วนของผมนะครับถามว่าผมขายใส่นะครับ ผมตอบ ตามตรงว่า ผมตกลงกับผู้ซื้อผมราคาเท่านั้นเท่านี้ นะครับ ได้ผมก็เอาไปส่งโรงงานนะครับ นี่ครับเป็นพลาสติกแข็งนะครับส่วนหลายเป็น งานแกะชิ้นใหญ่นะครับ ของผมจะบ่ค่อยมีชิ้นน้อยนะครับ นี่ครับงานชิ้นน้อยของผมก็มีอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่หลายนะครับ เพราะว่าผม เฮ็ดบ่ทันนะครับ ตามจริงผมจะรับซื้อมานี่หลายมันก็หลายอีหลีแหละครับคันผมจะรับซื้อมา แต่ว่าผมก็ บ่ได้รับซื้อทั่วไปนะครับ ของทั่วไปนี่ ผมรับซื้อมานี่ผมจะขาดทุนนะครับ เพราะว่าเขาจะบ่รับซื้อให้ผมนะครับ ผมก็เลยบ่ค่อยรับซื้อไม่ใช่ว่ามันจะขายได้ทุกอย่างนะครับ บางอย่างเขาก็บ่ซื้อนะครับ ยกตัวอย่างผมขายให้เขานี่ครับ แบบนี้เขาบ่ซื้อนะครับ นี่ครับ แบบนี้เห็นบ่ครับ นี่ครับ แบบนี้ นี่ครับ ต้องแกะออกมาแบบนี้นะครับ พลาสติกแข็งนะครับ มันมีหลายเชื้อหลายชนิดนะครับ นี่ครับไม่ใช่ว่าแกะไปเขาก็ซื้อซื้ออยู่ครับ แต่ว่าเขาจะซื้อราคาถูก เขาอาจจะ ตีราคาประมาณสองบาทสามบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาเขาซื้อ สองสามบาทนะครับ ก็แล้วแต่เขาจะซื้อนะครับ เพราะว่าเขาเป็นผู้กำหนดราคานะพี่น้อง เราเราบ่มีสิทธิ์ขอราคากับเขาได้นะครับ นี่ครับ เขาตีราคาให้แล้วครับ ให้ผู้ขายเขาพอใจขายเขาก็ต้องขายนะครับพอใจขายก็บ่ต้องขายครับ เอามาเก็บกองไว้ก่อน นี่คืองานพลาสติกแข็งความรู้กับพลาสติกแข็งของผมนะครับ ผมเห็นว่าท่านก็กองไว้พูนครับ จนผักบุ้งหญ้าขึ้น เต็มเลยนะครับ เห็นว่าท่านนะครับบ่ต้องแกะซุ่มเอาไปขายนะเขาก็อาจจะบ่ซื้อนะครับ งานพลาสติกครับยุ่งยากมากเลยนะครับ ตามจริงของผมกับพ่อขายครับ แต่ว่าผมบ่ทันเอาไปนะครับเพราะอัดเต็มที่นะครับใส่รถผมผมต่อนี่ครับคือรถผม ต่อหน้าต่อหลังนะครับต่อโค้งขึ้นสูงอีกนะครับ ให้มันได้หนึ่งตัน ผมจะไปส่งครับขั้นต่ำก็หันผมไปเลยครับ เพราะว่า มันบกคุ้มค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าแรงขนขึ้นอีกนะพี่น้อง ค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องหลายๆคนนะครับ